สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาเจอกับบ่าวเปิ้ลครับมื้อนี้ ไป สิพาไป ยามกับดัง ยามกับดักครับสามหลังครับ ไปไปลุ้นกันว่าสิ มีโตหรือว่ามีโตนะครับ เนี่ย อันนี้ก็เพิ่ง ขนต้นขนหยังออกมาไว้ขนหมอนขนหยังออกมาเบิดแล้วครับ นี่นะครับ ขนหมอน ทิม ทิมซุปปีครับหมอน ขนต้นออกมาเรียบร้อย มื้อนี้ไปลุ้นกันว่า จะมีโตหรือว่ามีโตนะครับผม ไปไปลุ้นกันกับบ่าวเปิ้ลเหลืออยู่สามหลังเหลืออยู่สามหลัง โมหลายครับผมเสียเวลาไปจวดจ้าด ไปครับไป ไปลุ้นกันมื้อนี้สิมีโตว่าเบิ่นเบิ่งบรรยากาศโอ้ย ใบไม้ร่นมาแล้วครับใบไม้ร่นมาแล้วหนาวแล้ว หมูสิลงมาวะนะ ไปลุ้นกัน ไปลุ้นกันนะครับไปลุ้นกัน เฮ้ย ลมพัดวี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 ครับ หนาว เริ่มสิติดลมไปแล้วละ สามหลังใส่เหลือไว้ เหลือไว้สามหลังครับเดี๋ยวอีกจังหน่อยเดี๋ยวบ่าวเปิ้ลก็สิพาเก็บเบิดครับหมูมันบ่ทันลงมาแล้ว ไอ้หน้ายาวยังไม่ลงมาแล้วครับ ไอ้หน้ายาวยังไม่ลงมา เนี่ยหลังนี่เนี่ยเห็นบ่เห็นสลิมครับ มันยังงั้นครับมันนั่น นั่น มันยังงั้นน่ะ นอนอยู่นั่นเว้ย เรียบร้อย หมานเสยหมานเสยนั่นน่ะ เห็นตัวปะครับนั่น เห็นตัวปะ เห็นตัวปะครับ เอ้ยหมานแล้วนั่น แล้วเราเป็นไทย เออ เรียบร้อยครับ นั่นนั่นเห็นบ่ครับเห็นบ่ เห็นบ่ เห็นตัวปะ เรียบร้อยครับเรียบร้อย เฮ้ยหมานเสยครับหมานเสย เอาเดี๋ยว จังมาจัดการครับผม เรียบร้อยนะครับหมานแล้วครับ เดี๋ยว เขามาจัดการครับผมหมานแล้วครับหมานแล้ว หมูบ่มาครับ แต่ว่า ได้ฟานได้ฟาน ฟานมาถือซ้ำผิดคิว โอ้ย มาผิดคิวเลยครับ แต่ว่า เดี๋ยวมื้อแลงเขา มาเอาไปลอง ก้อยลองมึงครับผมฟาน มันสิแซ่บบ่นะ นะ เขาเห็นก็ได้ยินแต่เขาเจ้าว่า ก็ก้านฝอยก้านฝอยก้อยฟาน นะนะ ได้ยินแต่เขาเจ้าว่ามันสิแซ่บบ่ เฮาเอาไปก้อยลองเบิ่ง ก้อยฟาน ก้อยฟาน ก้านฟอย นะครับ <laughs> หมานคือเก่าครับ เดี๋ยวจั่งว่ากันครับผม เดี๋ยว คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวจั่งมาจัดการครับผม เอา ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวเปิ้ลคือเก่านะครับผม บ่เว้าหลายครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับผม ขอบคุณครับสำหรับการติดตามและการรับชมนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ